ำอะไรล่ะ ฮะ ทำอะไร
เข็มมาไหม
พ่อบ้านกำลังสู้มองพี่น้องจ๋า
มันเข็มมันไวอย่างนี้
คือไอเดียปิ้งขึ้นมาทันทีเลยวันบ่
แล้วก็มีที่เห็ดนะ
ฮะ ว่ามีเข็ม มันจะแข็งกันนะ มองจากเส้นหลันคือมายาวคักแท้
12 เส้น ปลาใหญ่อย่างเดียว
เอาปลาใหญ่อย่างเดียว
ใส่ลูกใส่ลูก
เส้นลูกก็ได้ใส่ที่แต่เนี่ย
ใส่แห้งก็ได้
มันบ่ได้ใส่หมดได้แล้วลูก เอาขึ้นยังไงเนี่ยมึงเนาะ
เนี่ยพ่อเฒ่าละ ตัวเฮ็ดเป็นลูกสาวเพิ่นก็ได้ ปะตายมามันไปใส่ลูกเอาเด้อว่าซั่น เอาเฮ็ดแต่งซั่นน่ะ สิไปใส่แนวใดเนาะบัดนี้ โอ้ย พ่อเฒ่ากูก็ได้ ไปว่าจั่งใดไว้เนาะ
ป้า
3 เมตรกว่าจะไปเฮ็ดกับ 4 เมตร
ปาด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 กำปั้น
ใส่น้ำเลิกเลยฮะ เฮ็ดไปใส่น้ำเลิกเอา เอามาเห็นว่าปลาที่ตกมาได้มันคือตีปลาปากปลานั่นติดอันนี้ล่ะ
เส้นมันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเลย
ช่วย
มองใหญ่
ช่วยใหญ่ น้อยหลายมันขาด
เออ ขาดจริงๆ มันก็มีขนาดของมันเนาะ มองใหญ่มันก็ต้องใช้เส้นใหญ่
ได้ถูก เราขุนยาวโพดเนี่ย
ก็คือบ่เหลาไม้แล้วก็ตัด
บ่
ไปยังละจานเจ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ